ที่พักวิวดีมากเนี่ยทุกคนอยากให้ดู
นี่
นี่ เป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยสวยมาก
<laughs> ออกมาเรื่อยๆเลยนะ
ออกมาเรื่อยๆมาตลอดเลยเนี่ย คือแบบเป็นจุดที่ชมค้างคาวสวยมากเลยนะคะข้าวหลามลืมหัว กินแล้วจะลืมจริงไหมอยากรู้อ่ะใครอ่ะเธอมาจากไหน
เอาให้ดีนะ <laughs> เอาให้ชัวร์นะ
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร
กลับเองนะ
บรรยากาศดีจังเลย ทริปนี้เรารับคำท้าจากพี่ว่านใช้เพจอาสาพาไปหลงเพื่อพิสูจน์ความกล้าความแกร่งของรถ NewNISSANNAVARA คันนี้นะคะ จะกล้าจะแกร่งแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกัน
ทริปนี้เรามากับ New Nissan Navara Double Cab นะครับนี่คันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับเข้ามาแล้วข้างในนี้แบบรู้สึกกว้างขวางมากเลยนะ
นั่งสบายมากเลยนะนี่
ใช่เราเหยียดเท้าได้สบายเลยนะเนี่ย New Nissan Navara Double Cab คันนี้นะพลังแรงแซงได้ทุกสถานการณ์เลยเป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่นะครับ190 แรงม้านะครับมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็ยังมีระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยด้วยโครงสร้างแชสซีที่แกร่งมากเลยนะครับก็คือเป็นเหล็กชิ้นเดียวตลอดคันเลยนะครับช่วยในการเลื่อนบรรทุกหนักนิสสันนาวาร่าเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับและก็นี่คือจังหน้าดีไซน์ใหม่หล่อเท่ดุดันไฟหน้าแบบ Cross Eye ที่สำคัญอยากให้ดูให้จบเพราะรีวิวนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ reward สำหรับนิสสันด้วยครับ มาถึงแล้วครับผาใกล้ลุ่งนะครับ
เฮ้ยที่พักวิวดีมากเนี่ยทุกคนอยากให้ดู
นี่
นี่ เป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยสวยมาก
<laughs> สวยสวย
คือบรรยากาศตอนเย็นก็คือกินหมูกระทะได้
เดี๋ยวเราจะเข้าห้องพักก่อนไป เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักกัน
อันนี้ห้องประมาณ600 บาทนะคะ
มีอะไรบ้างข้างใน
มีตู้เย็น แล้วก็มีที่นอน
มีแอร์นะครับตรงนี้
ห้องน้ำ
ดูห้องน้ำกันนี่ห้องน้ำอันนี้อยู่ตรง
บ้านมุง
บ้านมุงนะครับเนินมะปราง
อยู่ไม่ไกลจากจุดชมค้างคาวห่างประมาณ 1-2 กิโลเมตรนะคะ
ตอนนี้ประมาณ 5:30 แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูค้างคาวกันเขาบอกว่าออกประมาณ 17:45 จนถึง 6 โมงนะเดี๋ยวไปดูกันปะ New Nissan Navara Double Cab คันนี้นะครับตรงพวงมาลัยมีครบทุกอย่างเลยนะครับรับโทรศัพท์ก็ได้นะเนี่ยมีปรับระบบ cruise control นะควบคุมความเร็วอัตโนมัติกระจกด้านหน้าด้านข้างเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับการลดเสียงรบกวนจากด้านนอกรถขับผ่านไปผ่านมาเรายังแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะดีมากเลย
ตอนนี้เราก็จะไปดูค้างคาวนะ มาที่บ้านมุงก็ต้องไปดูค้างคาวเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ค้างคาวมันจะออกจากภูเขาหินปูนนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ
ถึงแล้วอันนี้เขาเรียกว่าจุดชมค้างคาวนะครับ
ถึงแล้ว
บ้านมง
เราจะเห็นอีเจียตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
เป็นรูปปั้นอีเจียตรงนี้นะครับนี่ครับ
มันจะมีค้างคาวบินออกมาจากภูเขานะเป็นจุดไฮไลท์เลย
ใช่
เดี๋ยวเรารอดูนะคะ
อีเกีย
อี
บางใหญ่
เจียเขาเรียกอีเจียแปลว่าค้างคาว
อ๋ออีเจียอีเจีย
ก็คือที่นี่เขาเรียกว่าอีเจียนะคะ แต่เราจะเรียกว่าค้างคาว มีตลอดทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนมีตลอดมาทุกวันไม่เว้นวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างนั่งรอค้างคาวออกมานะ
รอค้างคาว อีเจียอีเจีย
มาลุ้นกันว่าจะออกมาไหม
เฮ้ย นี่ไง
ไหน
นก <laughs> เอาก็นกจริงป่ะเนี่ยนะ ออกมาเรื่อยๆเลยนะ
ออกมาเรื่อยๆมาตลอดเลยเนี่ย คือแบบเป็นจุดที่ชมค้างคาวสวยมากเลยนะคะนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่หมดเลย ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ 6:40 ยังไม่หมดเลย เยอะมาก
ผมนั่งดูมาประมาณ 15 นาทีแล้ว 15 นาทีนะ ยังไม่หมดเลยนะ ไม่ผิดหวังเลย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักแล้ว พอดีสั่งหมูกระทะไว้กับที่พักไป
ไม่ค่อยหิวหรอก นั่งหน้าเตารอเลยเนี่ย บรรยากาศดีมากเหมาะแก่การกินหมูกระทะมากเลยนะ ที่นี่เขามีหมูกระทะด้วยนะ สามารถสั่งพี่เขาได้เลย ชุดนี้ 400 บาทนะ ไม่แพง อิ่มแล้ว อร่อยมากดูจากผลงานที่เรากิน
ดูก็รู้ว่าอร่อย
อันนี้ 400 นะ ราคาไม่แพง อร่อย พร้อมกับบรรยากาศแบบนี้ พร้อมกับเสียงร้องอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
อึ่งอ่าง โอเค เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย Good night
เช้าวันที่2 แอดพิษณุโลกของเรานะครับ วิวภูเขาสวยมาก เดี๋ยวผมไปหาดาวกัน ทายซิว่าผมเจอดาวไหม หาไม่ยากดาวส่วนดาวหาตัวไม่ยากครับ อยู่กับข้าว
ตื่นมากินเลยหิว
<laughs>
อันนี้ข้าวต้มฟรีนะ แต่ข้าวไข่เจียวเราสั่งเองสามารถสั่งทานที่นี่ได้ที่นี่มีอาหารตามสั่ง
อาหารเช้าก็เป็นข้าวต้มเนาะ
ใช่
นี่ครับ
ดูน่ากินมาก
<laughs> หาเธอนี่ไม่ยากจริงเลยตอนเช้าๆอยู่ไหน
ก็หิวไงกองทัพต้องเดินด้วยท้องเติมพลังแล้วค่อยไปเที่ยวต่อ
<laughs> นี่นะครับ จุดชมวิว เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนกัน เป็นจุดชมวิวภูเขาเลยนะครับ
ที่พักเนินมะปรางแนะนำที่นี่เลยนะคะผาไกลลุงวิวดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อแล้วครับ ออกจากนี้เราจะไปเที่ยวรอบๆพิษณุโลกกัน
ฝาท้ายเบามากเลยนะคะ ใช้มือเดียวเปิดนะดู เนี่ย สาวๆก็สามารถยกได้สบายเลยนะคะเนี่ย
นี่
ยกมือเดียวก็ได้นะ กระบะท้ายนี่จุของได้เยอะมากเลยนะคะที่ดูของเราก็เยอะมาก
อันนี้มาไม่กี่วันนะเนี่ย
มาไม่กี่วันแต่ว่าชอบมากเพราะมันขนของได้เยอะทำให้เราออกทริปเที่ยวได้แบบอยากได้อะไรก็พกมาเนี่ยเก็บของ
นี่
เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ต่อไปกันนะคะ นี่เข้ามาด้านในรถกว้างมากเลยนะคะนั่งสบายมากๆเลยนี่ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะนี่ เดี๋ยวมาดูกันนี่ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ด้วยนะมีแอร์ให้ด้วยนะด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนดีมากเลยนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกลของเรามากเลยนะคะนี่
New Nissan Navara Double Cab คันนี้นะครับก็จะมากับเบาะหนังดีไซน์ใหม่นะครับตอนหน้าแบบ Zero Gravity นะครับนี่ครับลายสวยมากเลยนะครับมันนั่งเข้ากับสรีระของคนมากเลยนะปรับเอนสะดวกสบายมากเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ก็ได้หรือไม่ก็ใครใช้ Android ก็สามารถใช้ Android Auto ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ Nissan Connect นะครับก็คือการเชื่อมต่อมือถือกับรถยนต์คันนี้นะครับเข้าไปที่ My Car โอเคนี่ครับเรียบร้อยแล้วผมอนุญาตให้เข้าถึง โอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับนี่เรามาเปิดเพลงฟัง โอเค นี่ครับเปิดเพลงฟังระหว่าง ขับรถ ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้ามาด้านในมันจะเป็นภูเขาคือพี่เขาแนะนำมาว่าวิวมันสวยมากเราก็เลยลองเข้ามาดูหน่อยเดี๋ยวจะใช้นิสสันนาวาร่าคันนี้ไปลุยกัน
ใช่ วันนี้ฉันเดินเข้าป่า
เข้าป่าอ้อยไหมครับ
ไม่ใช่แล้วทางแคบมากเลยเนาะ
ทางแคบๆแค่นี้ไปได้สบายครับไม่ต้องห่วงเลยนี่ครับระบบกล้องมองภาพอัจฉริยะรอบทิศทางนะครับหรือ IAVM นะครับของนิสสันนาวาร่าใหม่ที่เรามาเนี่ยเป็นทางแคบๆครับ แล้วเราสามารถมองเห็นรอบทิศทางเลยเดี๋ยวผมจะลองถอยหลังดู ตอนถอยหลังเนี่ยเราก็จะสะดวกมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมทางมันแคบมากเลยนะครับแล้วเราก็สามารถ ขับเข้ามาได้โดยที่เรามองเห็นรอบเลยว่าเฮ้ยขอบด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
นี่เราขับรถมาเรื่อยๆเราเจอต้นไม้สีแดงมันอยู่บนภูเขานี่มีต้นเดียวเด่นกว่าเพื่อนไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่สวย วิวสวยมากนะคะ ด้านหลังของเราคือต้นไม้สีแดงนะสวยมาก
มันคือต้นอะไร
ไม่รู้ต้นอะไรแต่สวยมากเด่นสุดเลยเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีจังเลย
การออกตัวบนทางชัน อันนี้คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะผมปล่อยเบรกด้วยรถไม่ไหลเห็นไหมเจ๋งมากเลยระบบ HHA นะครับเดี๋ยวผมจะลองออกตัวดู เจ๋ง ตอนนี้เรากำลังจะมาถึงเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ
ที่นี่เขามีอะไรพี่ลุง
มันเป็นเขื่อนแล้วก็เราจะสามารถไปเล่นน้ำได้ มาถึงแล้วนะครับเขื่อนแควน้อย
เขื่อนยังไม่เปิดให้เที่ยวนะครับ
เอายังไม่เปิดเหรอพี่ยังไม่เปิด
อุตส่าห์มาถึงขับรถมาไม่ได้เข้าไปเลยเขื่อนปิด
ไม่เป็นไรครับโอเคเขาปิดตั้งแต่โควิดเลยใช่ไหมพี่ อ๋อเขาปิดโควิดโอเคโอเคไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาที่เที่ยวต่อ โอเคไม่เป็นไร
ทริปนี้เราตั้งใจจะไปพิชิตเขาล่องเรือตาหมื่นนะคะแต่ว่าโทรไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าฝนตกไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแหละ
ใช่เราเลยอดไปเลยเสียดายมาก
เสียดายเหมือนกันคือไปถึงตรงบ้านมุงแล้วอ่ะตั้งใจแบบอยากจะขึ้นเลยอ่ะเสียดายมาก
แต่ขึ้นไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาพิชิตใหม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเส้นทางไปที่อื่นกันนี่เราเจอร้านข้าวหลามข้าวหลามลืมผัวกินแล้วจะลืมจริงไหมอยากรู้อ่ะ
อ่า ทำไมมันชื่อข้าวหลามลืมผัวอะพี่
พันข้าวค่ะอ๋อ
อ๋อเป็นพันข้าว
เราอยากรู้
อยากรู้อะไร
อยากรู้ว่ากินแล้วจะลืมผัวไหมตอนนี้ก็ใกล้ถึงน้ำตกปอยแล้วนะคะดูทางอันนี้เป็นทางเข้าน้ำตกปอยนะคะค่อนข้างชันและแคบประมาณหนึ่งอยู่นะคะแต่สำหรับรถเราขับไปได้สบายเลย
นี่นะครับมันจะมีระบบเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะขึ้นสีเหลืองๆเมื่อกี้เนี่ยครับเตือนวัตถุหน้าหลังตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกปอยเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
น้ำตกใหญ่มากเลยนู่น
ใช่
โห
เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างกัน
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเป็นซุ้มแบบนี้นะอยู่ริมน้ำตกเลยสามารถสั่งอาหารมานั่งทานได้นะคะแล้วก็นั่งชิลๆชมวิวน้ำตกแบบนี้ถ้ามาช่วงน้ำใสจะสวยมากเลยนะคะแต่เรามาช่วงที่มันมีพายุนิดหน่อยมันก็เลยจะขุ่นๆหน่อยแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะเมื่อกี้ที่เราจอดรถซื้อข้าวหลามลืมผัวเดี๋ยวเรามาลองกินว่าจะลืมผัวไหม นี่ดูน่ากินมากเลยนะคะนี่
แกะแบบไม่น่ากินเลย
อยากรู้ว่าลืมผัวจริงไหม มาดูกัน
อร่อยไหม
ใครอ่ะเธอมาจากไหน
เอาให้ดีนะ <laughs> เอาให้ชัวร์นะ
เธอเป็นใครเธอเป็นใคร
เอาให้ชัวร์นะกลับเองนะโอเคกลับแล้วนะไปกลับแล้ว
จำได้แล้ว
<laughs> อะไรนะ
จำได้แล้ว
<laughs> จริงก็ไม่พูดเยอะครับ
ขับรถไม่เป็นเฉยๆหรอก
อ๋อเหรอ
ถ้าขับรถเป็นไม่ง้อหรอก
<laughs> นี่ รถ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกตรงนี้
ว้าว
เฮ้ยสวยมากสวยมาก
ใหญ่มาก นี่น้ำตกใหญ่มาก
ถ้าไม่มีน้ำป่ามันสามารถเล่นได้นะตรงเนี้ย
นี่เรามาช่วงหน้าร้อนน้ำก็ยังเยอะอยู่เลยนะนี่ต้องขอบคุณ
ใช่
New นิสสันนาวาร่ามากๆเลยนะคะที่ทำให้เราได้มาเที่ยวที่สวยๆแบบนี้นี่ New นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ถ้าใครสนใจรถยนต์นิสสันนาวาร่าใหม่สามารถทดลองขับฟรีที่ศูนย์นิสสันใกล้บ้านนะคะถ้าสนใจออกรถนิสสันนาวาร่าภายในเดือนนี้เพียงแค่ดูรีวิวนี้คุณก็จะได้ reward เพิ่มเป็นสิทธิพิเศษจากนิสสันประเทศไทยแค่สแกน QR code ตามรูปหรือคลิกลิงก์ในแคปชั่นรับสิทธิพิเศษมากมายเพราะนิสสันเขาจัดให้ลูกเพจทริปไทยแลนด์แล้วเท่านั้น